มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนใน บ่ายของวันนี้ครับ ผมขอเริ่มต้นประเด็นร้อนครับกับเรื่องราวของพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ นั่นก็คือทางด้าน มหาสมปองกับมหาไพรวัลย์ตอนนี้ก็เป็นทิดสมปองกับทิดไพรวัลย์ตอนนี้ครับมีความคืบหน้าของพศ สองคนนี้ครับ และก็ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายก็อึดอัดหาวเรอครับนะฮะกับข่าวคราวของตนเองนะครับไปเริ่มต้นจากคนแรกก่อนนะฮะซึ่งเขาเองบอก <laughs> ทางด้านคุณสมปองเองก็บอกว่าอย่ามาคาดหวังอะไร <laughs> กับผมมากนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับอย่ามายึดติดว่าผมจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้ผมเป็นทิดสมปองนะไม่ใช่พระสมปองนะครับอย่ามาคาดหวังอะไรมากครับเพราะว่า <laughs> มันจะทำให้ชีวิตนี้ลำบากครับนะฮะ เริ่มต้นนะฮะอย่ายึดติดเลยครับนี่ทางด้านทิดสมปองนะครับตอนนี้เป็นนักร้องด้วยนะตอนนี้นะ เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามองเสมอครับสำหรับทิดสมปองหรือว่าอดีตพระมหาสมปองที่ล่าสุดครับถูกโซเชียลดราม่าถล่มโดยมีการวิพากษ์วิจารณ์โดยมีทั้งผู้ที่ชื่นชมกับผู้ที่แสดง ความเห็นตำหนิติติงครับภายหลังจากที่ลาสิกขาแล้วครับนะฮะล่าสุดนี้ทิดสมปองได้มีการเปิดเผยความรู้สึก ผ่านแฟนเพจแอดสมปองนครไทยสงฆ์ระบุว่าทีนี้ข้อความจากทางด้านเพจของสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่า ทิดสมปองนะครับ ตั้งแต่ผมสึกออกมาคุณพรก็มีหลายคนจับตามองในสิ่งที่ผมทำนะ ผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ พี่นพร ที่พร้อมจะทำในสิ่งที่ดีและก็อาจจะไม่รู้ตัวในการทำสิ่งที่ไม่ดี อย่าไปเอาการบวช30 ปีของผมนี้มาตัดสินชีวิตของผมเลยว่าผมจะต้องเป็นคนที่ดีพร้อมและก็ทำในสิ่งที่ทุกคนพอใจ ผมอาจจะเป็นคนที่น่าชื่นชมในสายตาของหลายๆคนแต่ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ดีสำหรับใครอีกหลายๆคนเช่นกัน อย่าจับตามองผมด้วยความหวังเลยครับนี่ทิดสมปองออกตัวเลยนะครับ ผมไม่สามารถจะเป็นคนที่ดีพร้อมเพื่อให้ใครสมหวังได้เลยครับอย่ายึดติดภาพความเป็นพระของผม เพื่อทำผมต้องลำบากใจในการเคลื่อนไหวชีวิตของผมเอง ผมพร้อมจะแก้ไขในสิ่งที่ทุกคนตำหนิผมพร้อมจะเดินหน้าต่อเพื่อทำตามความฝันผมพร้อมจะเรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับทุกคนทุกเพศทุกวัยในสังคมในฐานะคนธรรมดาที่ไม่ใช่พระมหา ผมพร้อมที่จะเป็นคนธรรมดาในแบบที่ผมเป็นครับ และผมก็เชื่อว่าสังคมปัจจุบันนี้เปิดกว้างทางความคิดมากขึ้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกครั้งที่ผมอ่านความคิดเห็นในด้านลบหลายครั้งที่ต้องอ่านคอมเมนต์ในสิ่งที่ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าผมทำผิดอะไรมันก็ค่อนข้างทำให้ผมรู้สึกแย่นะพี่นุพร แต่ว่าได้อีกมุมหนึ่งชีวิตของผมก็ต้องดำเนินการต่อไป The show must go on ผมเองก็พยายามที่จะเลือกมุมมองดีๆนะมุมที่ใครอีกมากมายพร้อมจะอยู่เคียงข้างผมให้กำลังใจผมสนับสนุนผมและก็รักผมด้วยผมขอบคุณทุกคนมากจริงๆจากใจแต่ก็อย่าพยายามคาดหวังอะไรในตัวผม ผมจะพยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นเรียนรู้ไปทุกวันและผมเชื่อว่าผมจะต้องพบเจออะไรอีกมากมายกว่าการอยู่ในรั้ววัดมากมายกว่าชีวิตในผ้าเหลืองที่ผมเคยเป็นสุดท้ายไม่ว่าใครจะรักผมหรือไม่รักผมผมก็ยังอยากจะขอบคุณทุกคนจากใจเสมอและผมสัญญาว่าผมจะไม่ทิ้งความเป็นตัวเอง นี่คือจากเพจของสมปองนครไทยสงฆ์ครับ อย่ามายึดติด กับผมเลยนะครับไม่ใช่ว่าพอลาสิกขามาแล้วนะครับ ผมจะต้องเป็นคนดีหรือว่าทำอะไรที่แม่เหมือนกับคนที่เคยบวชเรียนมาก่อนนะครับชีวิตต้องเป็นของผมผมเองก็อยากจะเลือกในสิ่งที่ผมเป็นนะฮะเป็นธรรมดานะครับ นี่คือคนที่บวชมาเกือบ30ปีนะครับผมแล้วก็ลาสิกขานะครับ แล้วตอนนี้มาใช้ชีวิตเป็นสมปองนครไทยสงฆ์ แล้วก็มีข้อสังเกตว่าผู้ที่บวชนานๆและพอลาสิกขามานะครับบางทีก็ยังวางตัวไม่ถูกนะครับไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงเพราะว่าตอนเป็นพระมีแต่คนกราบไหว้มีแต่คนประเคนนะครับจะกินข้าวก็มีคนประเคนอะไรก็ต้องมีคนประเคนมีคนรับมีคนส่งมีคนกราบไหว้เป็นระยะระยะแต่ว่าพอมาเป็นฆราวาสนี้ทุกอย่างก็ปรับเปลี่ยนไปครับ นะฮะคนก็ไม่ประเคนเหมือนเดิมแล้วแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แต่ก่อนนี้เรียกว่าพระมหาสมปองตอนนี้อาจจะมีคนเผลอเลยครับไปเรียกไอขึ้นมาแบบนี้ครับนะฮะซึ่ง ถ้าเผื่อขาดสตินี่ก็ บางคนก็ว้าวุ่นใจนะ และก็ไม่ใช่เพียงแค่ สมปองนครไทยสงฆ์ที่ว้าวุ่นใจครับทางด้านทิดไพรวัลย์ก็เหมือนกันเลยครับผม ทีนี้เราไปดูว่าทิดไพรวัลย์อยู่อย่างไรหลังจากที่ลาสิกขาแล้วนะครับนะฮะ ก็ปรากฏว่าไม่ค่อยต่างจากทางด้าน สมปองนครไทยสงฆ์เท่าใดนักครับ และก็โดนดูเหมือนว่าทิดไพรวัลย์นี้จะโดนหนักกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะจากทางเมื่อสักครู่นี้จากทางด้านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับทีนี้จากทางด้านไทยรัฐครับเราไปดูกันนะฮะจากทางด้านไทยรัฐครับ นะฮะ บอกว่าโซเชียลเดือดครับ เรียกร้องทิดไพรวัลย์ทำตามคำพูดก่อนสึกครับ ว่าจะเป็นกระบอกเสียงให้แก่วงการสงฆ์ครับ พอสึกออกมาแล้วปรากฏว่าทำไมเสยเตเวยอะไรประมาณนี้ครับ ไทยรัฐเองก็มีการรายงานข่าวในวันนี้ครับในช่วงบ่าย 2:13 น.ครับมีการติดแฮชแท็กไพรวัลย์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์หลังมีกระแสเรียกร้องทิดไพรวัลย์ทำตามคำพูดก่อนสึกหวังว่าจะเป็นกระบอกเสียงให้แก่วงการสงฆ์นะครับ กำลังเป็นกระแสที่สังคมจับตามองอีกครั้งนอกเหนือจากทิดสมปองแล้วครับก็คือทิดไพรวัลย์อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังที่ได้ลาสิกขาหลังจากบวชมานานกว่า 18 ปี เป็นรุ่นน้องของทิดสมปองแต่ว่าลาสิกขาก่อนก็เลยกลายเป็นรุ่นพี่นะครับผม ซึ่งระหว่างบวชเจ้าตัวก็ได้เป็นปากเป็นเสียงให้แก่วงการสงฆ์อย่างตรงไปตรงมารวมทั้งมีการสอนเกี่ยวกับธรรมะดึงดูดคนรุ่นใหม่จนมีผู้ติดตามจำนวนมากครับเมื่อสึกแล้วก็ทำให้หลายคนคาดหวังว่าจะเป็นกระบอกเสียงสำคัญให้แก่วงการสงฆ์ต่อไปครับ แต่ไม่นานมานี้ครับหลายคนได้ให้ความสนใจกับทิดไพรวัลย์ที่เดินสายออกรายการรวมทั้งมีการโพสต์ภาพไปไหนมาไหนกับมินยงหนุ่มเกาหลีหน้าใส น้องชายคนสนิทบ่อยครั้ง ทำให้มีผู้ติดตามเข้ามาคอมเมนต์สอบถามว่าเหตุใดทิดไพรวัลย์ยังไม่ออกมาฟาดฟันกับสำนักพุทธตามที่เคยบอกเอาไว้ครับ ซึ่งทิดไพรวัลย์ก็ได้มีการโพสต์ถึงกรณีนี้ว่านะครับอันนี้เป็นข้อความที่ทิดไพรวัลย์โพสต์นะลงใน Facebook ของตนเองนะครับ บอกว่าผมสงสัยว่าทุกคนต้องนั่งวิจารณ์ศาสนาสังคมการเมืองโดยไม่ต้องทำมาหากินหรือครับ ต้องนั่งกระดิกมือกระดิกเท้าด่ากราดคนอื่นส่งเดชไปเรื่อยเพื่อความสะใจหรือครับ หรือผมมีคำถามต่อไปว่าชีวิตของคนเรามีแต่เรื่องของสังคมหรือครับไม่มีเรื่องส่วนตัวไม่ต้องจัดการรับผิดชอบอะไรในชีวิตของตัวเองหรือครับ ถ้าเผื่อคิดแบบนั้นก็ดูเด็กเกินไปนะครับ นี่ทิดไพรวัลย์เข้ามานี่เรียกว่าไม่ใช่หมัดแย็บแหละครับก็คือเข้าไปก็หมัดฮุกเลยครับ ชีวิตคนมีหลายส่วนนะครับผมเคยไปพูดแล้วตั้งแต่ที่ผมยังเป็นพระและก็ทุกส่วนก็ต้องไปด้วยกัน ผมไม่เคยขี้ขลาดนะ เวลาที่ต้องวิจารณ์เรื่องศาสนาสังคมหรือแม้แต่การเมืองก็วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาล่าสุดอย่างเรื่องของเจ้าคณะจังหวัดหนึ่งที่ถูกใส่ความเรื่องผู้หญิงซึ่งก็เป็นหลานตัวเองแท้ๆผมเองยังพูดแถมยังฝากคำถามไปถึงผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วยในรายการนินทาประเทศไทยเรื่องหมูแพงผมก็พูดแต่คำถามคือผมต้องพูดไปเรื่อยตลอดเวลาหรือครับ หรือต้องพูดเพราะความกดดันจากใครที่มีสิทธิ์บังคับให้ผมพูด ถ้าผมไม่มีกิน พี่จะส่งเสียเลี้ยงดูผมกับครอบครัวหรือครับ ผมนึกถึงตอนที่ตัวเองโดนอำนาจที่ไม่เป็นธรรมอย่างมากมายเล่นงานสมัยที่ยังบวชอยู่ เวลาที่โดนเล่นงานแบบเงียบๆผมไม่เคยออกมาเรียกร้องสักครั้งเลยว่าขอให้คนอื่นนี้เป็นปากเป็นเสียงหรือว่าปกป้องผมด้วยเพราะผมเข้าใจดีว่าทุกคนล้วนมีเงื่อนไขในชีวิตต่างกันมีการมีงานมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบไม่เหมือนกัน ตอนเป็นพระที่ผมพูดเรื่องการเมืองสังคมการเมืองเยอะเพราะผมตระหนักว่าผมอยู่ฟรีกินฟรีครับ ผมจึงต้องตอบแทนสังคมและก็ทำเพื่อชาวบ้าน แต่ตอนนี้ผมสึกแล้วครับ และผมต้องรับผิดชอบตัวเองตลอดจนถึงครอบครัวของผมมากขึ้น ผมก็ยังทำหน้าที่ในส่วนที่ผมเห็นว่าผมทำได้อยู่ทำไมครับ การที่ผมไม่พูดหรือว่าพูดน้อยลง นั่นหมายถึงผมผิดหรือครับ นี่ทิดไพรวัลย์ว่าเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะมีการโพสต์ชี้แจงแล้วแต่ว่ากระแสในโลกของออนไลน์ก็จะมีการติดแฮชแท็กครับไพรวัลย์มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวอย่างดุเดือดเลือดพล่านครับ เนื่องจากว่าในแฟนเพจไพรวัลย์วรรณบุตรครับมีการแคปภาพของผู้ใช้ Facebook สาวคนหนึ่งครับที่มีความเห็นต่างมาลงครับ นอกจากนี้ในโซเชียลมีเดียยังมีการนำคลิปคำสอนสมัยสอนธรรมะมา rerun ครับอย่างเช่นการรับมือเมื่อมีคนมาต่อว่าจะต้องโพสต์ลง Facebook ขณะที่บางส่วนระบุว่าเข้าใจการใช้ชีวิตของทิดไพรวัลย์ที่จะต้องทำมาหากินนะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหากใครไม่ชอบก็แค่ไม่ติดตามเท่านั้นครับ นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันที่นี่ครับก็ปรากฏว่าเขาเอง สืบเนื่องจากว่าทางด้านทิดไพรวัลย์นี่ครับแต่ก่อนนี้ก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทิดไพรวัลย์นี้ตกลง เป็นเพศอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งทิดไพรวัลย์เองก็บอกว่าสถานะคือไม่มีเพศเหมือนกันครับ แต่ว่าขณะเดียวกันนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาก็พยายามที่จะนะฮะเจาะลึกไปถึง เรื่องส่วนตัวซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ควรจะไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาจะเป็นเพศอะไรก็เป็นเรื่องของทิดไพรวัลย์นะครับแต่ว่าสื่อนะครับก็ทำหน้าที่แส่นะครับเพราะว่าสร้างความร้าวฉานเป็นงานของเราเหมือนกันครับนี่ปรากฏว่าเขามีการเกาะติดสถานการณ์นี้ครับว่ามินยงหนุ่มเกาหลีคู่หูทิดไพรวัลย์นี้นะครับน้องชายสุดเลิฟนี่หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะไม่รู้ว่าไปรู้จักมักคุ้นกันเมื่อไหร่นะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับ หน้าตา โอปะทีเดียวนะครับแม่เป็นหนุ่มเกาหลีเลยนะครับนี่มินยงครับชื่อมินยงเปิดวาร์ปนะครับมินยงหนุ่มเกาหลีคู่หูทิดไพรวัลย์นะครับ เปิดวาร์ปมินยงหนุ่มเกาหลีหน้าใสคู่หูทิดไพรวัลย์เปิด IG ไม่นานมีแฟนคลับแล้วครับอยู่ๆก็กลายเป็นที่สนใจของโลกโซเชียลมีเดียครับเมื่อหลายคนแอบเห็นทิดไพรวัลย์มักจะไลฟ์สดไปไหนมาไหนกับหนุ่มเกาหลีหน้าใสที่ชื่อว่ามินยง และก็ยังมีการโพสต์รูปคู่กันอยู่บ่อยครั้งครับ ซึ่งมินยงนะฮะ คนนี้เป็นหนุ่มเกาหลีนะครับมีชื่อไทยชื่อว่าทิภพ ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถพูดไทยและก็ฟังภาษาไทยได้นิดหน่อย ซึ่งตอนนี้มินยงดูเหมือนว่าจะเป็นคู่หูของทิดไพรวัลย์ที่จะพบว่าไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆครับจนหลายคนจับว่าเป็นคู่จิ้นโดยปริยายครับซึ่งหากใครอยากจะติดตามมินยงก็สามารถที่จะไปติดตามได้ที่ Instagram นะครับ @min นะฮะ1116ซึ่งหลังจากที่เปิด IG ไม่นานก็มีแฟนคลับจำนวนหนึ่งแล้วครับน่า คอยดูนะฮะเขาจะมีภาพคู่กันเป็นระยะนะครับระหว่างทิดไพรวัลย์กับมินยงนะครับหนุ่มหน้าใสเป็นน้องสุดเลิฟของทิดไพรวัลย์นะครับนี่ครับผม นะฮะ นี่ก็เป็นการเปิดวาร์ปนะฮะมินยงครับคนที่โดนพาดพิงเมื่อสักครู่นี้ครับ อันนี้ก็เป็นสังคมของ <laughs> สังคมของสื่อนะฮะ ถ้าเผื่อเกิดว่าพี่น้องประชาชนสนใจเรื่องอะไรสื่อก็ต้องแส่แหละครับผมต้องหาข้อมูลมาให้ได้แหละครับเพื่อตอบสนองโจทย์กับพี่น้องประชาชนเพราะยุคนี้นะครับถ้าเผื่อใครสามารถเรียกผู้ชมได้เยอะนะครับมันก็มีผลต่อทางด้านธุรกิจสื่อตอนนี้ก็เป็นธุรกิจสื่อครับ นะฮะต้องตอบโจทย์ตลาดให้ได้ครับ นะฮะเป็นอย่างนี้จะไปว่าสื่อเขานะฮะเพราะว่าเขาก็มีมอตโต้อยู่แล้วสร้างความเร้าฉานเป็นงานของเราเหมือนกันครับ <laughs> ทีนี้มาถึงท่านได้ผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครนะครับ ต้องการที่จะซื้อรถวันนี้ไปทางด้านอิซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่าย ทางด้านรถยนต์นะครับอิซูซุ ทั้งเครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับ เครื่องยนต์ 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 ครับให้แรงม้านะครับ 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงที่เรียกว่ารุ่น Highlander และก็รถออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross ครับและก็รถอเนกประสงค์คือ Mu X ครับ ท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้แล้วก็เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ทางด้านตรีเพชรนะครับเขามีการปรับปรุง ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับ นั่นคือมีการเขียนคิ้วทาปากใหม่ปรับแต่งภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับเพิ่มสีเทาอีกต่างหากด้วยล้อแม็กลายใหม่นะครับกระจังหน้าก็ปรับโฉมนะฮะให้ดูเด่นขึ้นครับและก็ภายในก็มีการตกแต่งใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้นเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ในแง่ของสมรรถนะนี่มั่นใจนะฮะโดยเฉพาะการประหยัดและก็อัตราการเร่งแซงนะครับยอมรับว่าทางด้านอิซูซุตังปะนี่เขาทางด้านอิซูซุตรีเพชรเขามีการปรับตกแต่งโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับเลือกซื้อเลือกขับได้ทั้ง4สาขานะครับสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ หลังจากที่มีรถแล้วไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงไม่ว่าจะเป็นรถมือสองนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์ไปที่นี่ครับไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยนะครับและก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับ ที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับไม่พอนะครับยังมีการรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับรวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนนะครับ ดูแลมากกว่าสบายใจกว่านะครับต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาและก็ย้ำนะครับแต่ละสาขาจะมีโปรโมชั่นแตกต่างกันนะครับบางคนก็มีคนทักมา inbox ผมว่าทำไมสาขานี้จึงมีโปรโมชั่นต่างจากสาขาอื่นนะครับอันนี้คือ แต่ละสาขาก็จะมีผู้บริหารนะครับแตกต่างกันก็การโปรโมชั่นก็จะแตกต่างกันแต่ว่าการดูแลนี้เป็นภาพรวมก็คือเป็นถาวรยางยนต์กรุ๊ปครับก็สอบถามรายละเอียดครับ045 255 222 045 255 595 แล้วก็095 059 7478 นะครับ ดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมานะครับจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ